รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือทูตจีนหารือทูตจีนค่ะขอผ่อนปรนมาตรการตรวจสารตกค้างในทุเรียนไทยจนนำมาสู่ทางการจีนรับรองLabตรวจ BY2 ทุเรียนไทยแล้ว 10 แห่งนะคะซึ่งมั่นใจเพียงพอรองรับฤดูกาลทุเรียนแน่นอนค่ะ นายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังหารือกับนายอูจื้ออูอัครราชทูตและนางสาวจางเซียวเซียวอุปทูตด้านเศรษฐกิจแห่งสถานทูตจีนประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ 10 เมษายนว่าฝ่ายไทยได้ขอให้จีนผ่อนปรนมาตรการตรวจสอบสารตกค้างในทุเรียนไทยโดยเฉพาะสาร BY2 ที่ปัจจุบันสุ่มตรวจ 100% พร้อมทั้งเสนอเพิ่มเติมเครื่องมือเจ้าหน้าที่และความรวดเร็วในการผ่านด่านส่งออก อัครราชทูตจีนรับข้อเสนอนี้ไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกและกำชับให้ไทยควบคุมคุณภาพสินค้าเข้มงวดยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดกรณีพบสารปนเปื้อนอีกในปี 2567 ไทยส่งออกทุเรียนไปจีนมูลค่าราว 3,700 ล้านดอลลาร์คิดเป็น 97.4% ของทุเรียนส่งออกทั้งหมดโดยด่านศุลกากรหนานหนิงและคุนหมิงได้ขยายการทำงานและจำนวนเจ้าหน้าที่พร้อมเพิ่มห้อง Lab ตรวจสาร BY2 และช่องทางจราจรเพื่อรองรับฤดูผลไม้ปีนี้กระทรวงยังมีแผนส่งเสริมการตลาดทุเรียนไทยในจีนโดยชูจุดขายด้านรสชาติเน้นการตลาดออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลและจัดกิจกรรมพิเศษในงานแสดงสินค้าเพื่อเจาะกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ในเมืองใหญ่ของจีนด้วยค่ะ ขณะที่ล่าสุดศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ได้สอบถามถึงสถานการณ์ห้อง Lab ตรวจวิเคราะห์หาสาร BY2 และแคดเมียมในทุเรียนสดก่อนส่งออกไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนว่ากรมวิชาการเกษตรและกระทรวงเกษตรได้ยื่นหนังสือขอห้อง Lab เพิ่มจำนวน 5 แห่งและขอกลับมามีคุณสมบัติอีกครั้งจำนวน 2 แห่งซึ่งผลการพิจารณาตอบกลับจากประเทศจีนทำให้ปัจจุบันไทยมีห้อง Lab ทดสอบสาร BY2 จำนวน 10 ห้องซึ่งมั่นใจว่าจะเพียงพอรองรับปริมาณทุเรียนที่จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากในช่วงปลายเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับรายชื่อ Lab ไทยที่สามารถทดสอบสาร BY2 จำนวน 10 แห่งข้อมูลณวันที่ 14 เมษายนได้แก่บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสาขาฉะเชิงเทราบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสาขาเชียงใหม่บริษัทห้องปฏิบัติการและศูนย์วิจัยการแพทย์และการเกษตรเอเชียจำกัดบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสาขาสงขลา บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด สาขากรุงเทพมหานคร บริษัทบูโรเวอริทัส AQ Lab ประเทศไทยจำกัด และบริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดสาขาขอนแก่น บริษัท Intertech Testing Services ประเทศไทยจำกัด บริษัท Overseas Merchandise Inspection จำกัด และบริษัท ALS Laboratory Group ประเทศไทยจำกัดค่ะ